นั่งสมาธิกัน เสียงก็ยังไม่ 100% แต่ก็คิดว่ายังพอพูดไหว อันนี้ไม่ได้กังวลเท่าไหร่หรอก แต่พี่กังวลก็คือ วันที่ 24 ถึงวันที่ 28 ที่จะถึงนี้ ทางโรงเรียนการบิน นิมนต์ให้ไป พาสวดมนต์ ปิดท้ายงานแสดงพระบรมสารีริกธาตุ เขาก็ไม่ใช่ ทีมของเราที่เราสวดกันเป็นประจำ คงต้องใช้เสียง คุมเขาให้อยู่ ถ้าคิดว่าคงเอาตัวรอดได้อยู่หรอก อุปสรรค ธาตุขันธ์ มันก็เป็นอุปสรรค ชนิดหนึ่ง ในการที่จะขัดขวางความสำเร็จ หรือการงานของเราแต่ละคน มันไม่ง่าย แต่ก็คิดว่าคงไม่ยากเกินไปถ้าเรา ตั้งใจสู้ ก็แก้ปัญหากันไป โดยสติโดยปัญญา ที่ไหนไม่มีปัญหากฎไหนไม่มีปัญหามันไม่มี เพียงแต่ว่าเราตั้งสติ ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหากันไป เรามีสะพานไว้ทำไม ก็ไว้เดินข้ามไม่ให้รถข้ามไว้ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ แม่น้ำลำคลอง มันก็คืออุปสรรค เราใช้ปัญญาหาวิธีที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ในที่สุดเราก็ข้ามมาได้ มันไม่มีสะพานก็ว่ายน้ำลุยน้ำข้ามไปก็ได้ถ้าเราจะข้ามถ้ามัน ไม่ถึงกับ เป็นอันตราย ทุกคน จะต้องสู้กับชีวิตของตัวเอง ถึงมันจะสู้กลับ เราก็อย่ายอมแพ้ ให้ทุกคนเป็นนักสู้ โดยเฉพาะเราทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติธรรม จะยอมแพ้ไม่ได้ เราประกาศตนว่าเป็นนักสู้ที่เราเป็นนักปฏิบัติธรรมนี่หมายความว่าเรา ประกาศว่าเราจะสู้กับกิเลสของเรา เราจะสู้กับข้าศึกของเรา เราจะอ่อนแอไม่ได้ ต้องทรงไว้ถึงความเข้มแข็งอยู่เสมอ จะต้องมีสติอยู่เสมอ ต้องใฝ่รู้ ให้มีปัญญา ที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้ ก็ใส่ปัญหานั่นแหละมาทำให้เกิดปัญญาให้เราได้คิดให้เราได้พิจารณาหาทางเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆบางทีก็ต้องขอบคุณปัญหาทั้งหลายหรืออุปสรรคทั้งหลายที่ทำให้เราแข็งแกร่งและเราฉลาดขึ้น เราอย่าไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ภายนอกตัวมันงอแง พยายามโทษตัวเองเสมอถ้าเราอ่อนแอเราก็โทษตัวเอง เราโง่เขลา เราก็ต้องโทษตัวเอง พยายามลงมาที่ตัวเองเสมอเพื่อให้ตัวเอง พัฒนาตัวเองให้สูงส่งยิ่งขึ้น ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ถ้าโทษแต่ภายนอกเราจะไม่พัฒนาตัวเรา มันเป็น เรื่องของคนพาล ไม่ใช่บัณฑิต เรานักปฏิบัติธรรมนี่ก็เหมือนเป็นบัณฑิต เป็นกัลยาณชน ต้องวกกลับมาที่ตัวเราเสมอ เมื่อวกกลับมาที่ตัวเรา โอกาสที่เราจะพัฒนาเรานี่มีสูงยิ่ง เพราะโฟกัสมาที่ตัวของเราเองเราจะเห็นตัวเราเองเห็นข้อบกพร่องของเราเอง มันจะไม่เห็นได้ยังไงถ้าเราอยู่กับเราเราทำไมจะไม่รู้จักเราถ้าเราดูอยู่เสมอ เราขี้เกียจเราขยันเราก็รู้จัก เราโง่เราฉลาดเราก็รู้จัก เราสงบหรือไม่สงบเราก็รู้จัก เห็นไหมถ้าเราโฟกัส จ้องมาที่ตัวของเราเองอยู่เสมอ เราจะเห็นตัวเราเองชัดขึ้น มันไม่หนีไปไหนหรอก มันก็เหมือนเงาของเรานะมันจะหนีเราไปไหน ผลของการ ปฏิบัติการมองดูตัวเอง เราจะรู้กำลังของเรา ที่มันมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆกำลังเราก็จะมากขึ้นเรื่อยๆสติปัญญาก็มากขึ้นเรื่อยๆนั้นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ ไม่ใช่เรื่อง เขาขาดบาดตายหรือเรื่องสำคัญเกินไปสำหรับเราแล้วล่ะ มันท้าทายดี มันท้าเราก็ท้า สู้กันสู้กันกลับไป ให้สนุกกับการ เอาชนะอุปสรรค ให้สนุกกับการแก้ปัญหาอย่างหงุดหงิดอย่างงอแง ให้สนุก มันก็เรียนให้สนุก ถ้าเรียนแล้วทุกข์มันไม่อยากจะเรียนมันไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว ถ้าเรียนแล้วสนุกมันอยากไปโรงเรียน อยากทำกิจกรรมอยากทำข้อสอบ ชีวิตเนี่ยมันก็เหมือน การเรียนรู้นั่นแหละ ปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆคอยเคลื่อนเข้ามา หาเรา อยู่เรื่อยๆ ความเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็เป็นอุปสรรคของเราชนิดหนึ่งเหมือนกัน มันเป็นขันธมาร มันไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าพระไม่ว่าโยม ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายเด็กผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ ชนชั้นไหนๆมันไม่เลือกทั้งนั้นนะความเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เมื่อเย็นนี้ไปเยี่ยม พระหลวงตาที่ท่านเพิ่งมาอยู่ด้วย ถึงขนาดต้องแอดมิทที่โรงพยาบาลอู่ทอง แพ้ยาโยมก็ถวาย ยาแก้ ปวดของท่านท่านปวดขา โยมบอกมันเขากินแล้วได้ผลดีที่ไหนได้ท่านจะตายเอา ต้องไปให้ออกซิเจนดีพยาบาลเขาบอกว่านะแพ้เฉียบพลันเลยนะเนี่ยไม่ทันนะตายนะ ต้องให้ออกซิเจนเนี่ยต้องดูอาการเนี่ย2 คืน เนี่ย มันคืออุปสรรค ของชีวิต ไม่ว่าพระไม่ว่าโยม กายก็เป็นอุปสรรคใจก็เป็นอุปสรรคถ้าเราไม่ฉลาด ใจอ่อนแอ ก็เป็นอุปสรรค ท่านยังสอนให้เราแข็งแกร่ง ให้เราอดทนให้เรามีสติ ให้มีสมาธิให้มีปัญญา ยังไหวอยู่ ก็ให้มันศึกษา ยังมีลมหายใจอยู่อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่ามีข้ออ้างใดๆทั้งนั้น อย่าบอกว่าไม่มีเวลา เวลามันก็มีอยู่ด้วยกันทุกคน เวลาหายใจเราก็มีไปด้วยกันพร้อมๆกันนั่นแหละ เพราะเราไม่ให้เวลาในการ ศึกษาตัวเองโฟกัสมาที่ตัวเอง มันก็เลยไม่รู้จักตัวเองมันก็เลยไม่มีการแก้ไขพัฒนาตัวเอง จึงบอกว่าทุกข์มีด้วยกันทุกคน เอาทุกข์นั่นแหละมาเป็นธรรมะ เอาทุกข์มาสอนเรา มันง่าย มันไม่ใช่ของที่หายากในทุกข์ เกิดขึ้นกับเราทุกคนทุกวันนั่นแหละ นี่แหละอุปกรณ์การศึกษาการเข้าถึงธรรมได้ดีมากๆทีเดียว เอาของที่มีอยู่นั่นแหละมาพิจารณา ไม่ต้องไปหาที่ไหนมาพิจารณา เอาสิ่งที่เรามีคือผมขนเล็บฟันหนังนั่นแหละมาพิจารณา เอาใจของเราน่ะมาพิจารณา เราโชคดี ทุกคนโชคดีที่มีอุปกรณ์ในการศึกษาในการ ประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าพร้อมสรรพหมดแล้ว เหลือแต่ ความตั้งใจหรือใส่ใจ ที่จะศึกษาที่จะพิจารณาหรือไม่ บัดเวลามันไม่คอยใครทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครได้รับสิทธิพิเศษที่วันเวลาเขาจะยืดยาวหรือเร่งรัดให้ เท่ากันทุกคน เราจึงต้องใช้เวลา ที่มีอยู่ ทำคุณประโยชน์ให้ตนเองให้ได้มากที่สุด ศึกษาประพฤติปฏิบัติทำความเข้าใจ ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เข้าใจ ให้แจ่มแจ้ง เราทุกข์ออกจากทุกข์ไม่ได้ ก็เพราะเราไม่เข้าใจธรรมะไม่แจ่มแจ้งในธรรมะ เมื่อไม่แจ่มแจ้งไม่เข้าใจ เรา ก็ยึดถือ ในสิ่งที่มันไม่ใช่ความเป็นจริง กายเขาไม่ได้เป็นของใครแต่เราว่ามันเป็นของเรา ไปยึดถือเอาของไม่ใช่ของเรา มันก็หลงอยู่อย่างนั้น เหมือนตายแล้ว อุบัติเหตุตายก็หลงอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่รู้ตัวเองได้ตายแล้ว อยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปผุดไปเกิด แต่ถ้าเรามีสติอยู่ รู้ตลอดเวลา ก็เราฝึกเอาไว้ให้รู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราผมขนเล็บฟันหนัง คือของเกิดมาตายเรารู้อยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่ยึด อะไรจะเกิดขึ้นมันก็ทิ้งทันที ก็มันของทิ้ง สรุปว่าเรา ต้องฝึกทิ้งมากกว่าที่จะเก็บ เราเป็นนักปฏิบัติธรรม เราต้องรู้ว่า เรามีหน้าที่ทิ้ง ทิ้งสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ทิ้งให้หมด ถึงไม่หมดก็ขอให้มันเหลือน้อย ไอ้ตัวหวงแหน มันก็ยังหน้าที่ทำหน้าที่หวงแหนของมันอยู่ ก็ใส่ความเข้มแข็งสติปัญญาของเราเนี่ยที่ฝึกฝนกัน ที่พิจารณา จนแจ่มแจ้งนั่นแหละ ให้มันกำจัด ความยึดมั่นถือมั่นออกไปจนหมด มันไม่มีวิธีอื่น ต้องให้เห็นทุกข์จริงๆให้ชัดในทุกข์จริงๆ มันจะได้ฉลาดขึ้นเสียที ไม่มีทุกข์เราก็ไม่รู้จักว่าทุกข์มันเป็นยังไง ไม่เรียนเรื่องทุกข์เราก็ไม่รู้ว่าทุกข์มันเป็นอย่างไร จะออกจากทุกข์อย่างไร เราจึงไม่ควรกลบทุกข์เวลาทุกข์มันเกิดขึ้นมามองมันเลยจ้องมันเลยพิจารณามันเลย ก็ทุกข์นี่แหละเป็น อุปกรณ์ ที่ทำให้เราเกิดปัญญาขึ้นมา เรียกว่าเป็นเกลือจิ้มเกลือเลยก็ว่าได้ มันเป็นอุปกรณ์ วิเศษจริงๆซึ่งมีอยู่ด้วยกันทุกคน ไม่ต้องไปหา อะไรวิเศษที่ไหนหรอก เอาจากเราขึ้นมาเลย เอาของเกิดดับที่มีอยู่ในเรานะ่ะดึงขึ้นมาเลยเอามาพิจารณาเลย ผมก็ได้ขนก็ได้เล็บก็ได้ฟันก็ได้หนังก็ได้ กระดูกเนื้อเอ็นพังผืดตับไตไส้ปอดดึงออกมาพิจารณาเลย ให้เวลา กับธรรมะให้มาก ถึงจะอยู่ในโลกยัง ทำมาหากิน ยังเกี่ยวข้องกันอยู่ในโลก เราก็ต้องแบ่งเวลา มาอยู่กับธรรมะ บ้างละ ไม่อย่างนั้น มันจะเหมือนรถที่ไม่มีเบรก ยิ่งนับวัน ความเร็ว ในเครื่องยนต์มันมาก แต่เบรก ไม่มีประสิทธิภาพ มันอันตรายมาก เร็วมากประมาทมาก ยิ่งความพินาศยิ่งเกิดง่าย เอาธรรมะนี่แหละเป็นเบรก เพื่อความปลอดภัย อย่าไปเห็นดีเห็นงาม กับชาวโลกที่ประมาท ที่สนุกสนาน ไม่เห็นภัยเห็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากความประมาท เอาตัวรอดไว้ก่อน ใครประมาทก็ช่าง ให้เป็นเรื่องของเขา แต่เราต้องไม่ประมาท ระมัดระวังตัวระมัดระวังกายวาจาใจไว้เสมอ พลาดมาแล้ว บางครั้งมันขอโทษไม่หาย ก็ไม่ให้มันพลาดก็เลยไม่ดีกว่าหรือ อาศัยความระมัดระวังสำรวมของเราให้ดีนะมันจะได้ไม่พลาด พระเจ้าสอนให้ ทำอะไร สรรเสริญอะไร อย่าใส่ใจ โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ให้ผลดีกับเราทุกคนมากๆทำให้เราออกจากทุกข์ได้จริง ทุกข์เล็กทุกข์ใหญ่ ทุกข์มากทุกข์น้อย ออกไปได้จากการปฏิบัติธรรมเท่านั้น ไม่ใช่ใครเขาช่วยให้เราออกจากทุกข์เราเอง ปฏิบัติเองเราพาเราออกจากทุกข์ได้ด้วยตัวของเราเอง ถ้าเราไม่สงบเราฟุ้งซ่านเราทุกข์ ใครจะมาช่วยให้เราสงบได้ ก็มีแต่เราเองเท่านั้นเองที่จะทำเราให้สงบให้เลิกฟุ้งซ่าน เนี่ยจึงว่า เราทุกคนจำเป็นต้องปฏิบัติตัวเอง ปฏิบัติจิตภาวนา ให้ชีวิตของเรา เน้นไปที่ความสงบให้มากๆโดยเฉพาะความสงบในจิตในใจ อันนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษทีเดียว ยิ่งโลกวุ่นวายมากเท่าไหร่ เราต้องอุตสาหะ ที่จะทำให้ใจเราสงบให้ได้ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก เราห้ามโลกเขาไม่ได้หรอกที่จะให้เขาไม่วุ่นวาย มันเป็นไปตามยุคตามสมัยเป็นไปตามกระแสโลกที่เขาจะเป็น แต่เราน่ะห้ามเราได้ อาจจะต้องหนักหน่อย ในยุคสมัยนี้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก สังเกตการคิดเลขเร็วของเด็ก แข่งกันเร็วเร็วเหลือเชื่อ แต่มันก็เป็นเรื่องของโลกโลก เร็วแบบโลกโลกแข่งขันกันเอาชนะกันเหนื่อย แต่เราไม่เห็นเลยว่าเขาจะออกจากทุกข์ได้เร็วขนาดไหน การแข่งขันมันทำให้เหน็ดเหนื่อย สุดท้ายก็ไม่มีใครได้อะไรจากการชนะ แบบโลกโลก ออกจากทุกข์ได้เร็วนี่สิ อันนี้จึงมีค่ามากมีผลมากต่อเราทุกคนโดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรมเรานี่ ต้องออกจากทุกข์ให้เร็ว เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ออกจากทุกข์ให้เร็วที่สุด และจะรู้ว่าสุขมันอยู่ตรงไหน ความโลภเกิดขึ้นเรารู้ทันเร็ว เราต้องออกให้เร็ว ปล่อยคืนปล่อยไว้นานเราก็ทุกข์นาน ความโกรธเกิดขึ้น เราก็ต้องรู้ทันให้เร็วและออกให้เร็ว ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้มันเกิด เกิดได้ แต่ต้องรู้ทันให้เร็วและออกให้เร็ว ก็ฝึกให้มีสติเอาไว้ สำรวมระวังเอาไว้ จนเป็นปกตินิสัยของเรา ความหลงเกิดขึ้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันพร้อมจะทำให้เราหลงได้ แต่เรารู้ตัวให้ทัน แล้วออกจากความหลงนั้นให้เร็ว ก็ไม่ต้องทุกข์อะไร อยากได้นั่นได้นี่ เรารู้มันความอยากมันเกิดขึ้นรู้เท่าทันความอยากเราก็ดับความอยากนั้นด้วยความรู้ความเข้าใจความอยากนั้นก็ตกไปทุกข์นั้นก็ตกไป ก็เท่านี้เอง ดับให้เร็ว ทำเราให้เป็นนักดับเพลิงก็แล้วกัน เพลิงในจิตในใจของเราเราต้องเป็นผู้ดับ นักดับเพลิง ทั่วไปเนี่ยเขาดับ ไฟ ที่มัน ลุกลามบ้านเรือนของคนอื่นเข้าไปช่วยดับกันได้ แต่ไฟในใจเพลิงในใจของเรา เพลิงจากกิเลสตัณหาของเรา เราต้องดับเอาเอง เนี่ยการศึกษา ทำให้เรารู้จัก ว่าอะไรเป็นไฟ ที่คอยเผาใจเราให้เป็นทุกข์ แต่เรามัวแต่ไปเพลิดเพลินรู้เรื่องภายนอกเราไม่เห็นไฟภายใน เห็นไฟแต่ชาวบ้านชาวเมือง แต่ไฟของเราล่ะ ไม่มีใครมาดับให้ เพราะเราไปเสียเวลากับไฟภายนอก เราต้องหันกลับมาดูไฟภายในที่มันเผากลุ่นมา ตลอดเวลา นี่แหละการปฏิบัติธรรม ทำให้ เราได้ ชำระ หรือ ดับไฟในใจของเราได้ทีละเล็กทีละน้อย เราจะมีความสุขขึ้น เย็น ความเย็นก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไฟก็จะเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลง เราไม่เพิ่มไฟเข้าไปสักอย่าง มันมีหรือมันจะเพิ่มขึ้น ไม่ให้ไฟไหม้เข้ามาแล้วเราก็คอยดับไฟเก่าไปในตัวพร้อม มันก็มีแต่หมดไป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  ไม่มีเชื้อใหม่เข้ามาเติม สุดท้ายก็ต้องหมด นี่แหละเป็นข้อปฏิบัติทางนั้น มันไม่ใช่อยู่ดีๆไฟมันจะหมดไปดื้อๆกิเลสตัณหามันจะหมดไปดื้อๆมาจากใจของใครมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันเป็นเหตุปัจจัย มีเหตุมีผล เรามานั่งปฏิบัติธรรมก็คือการมาทำเหตุ ให้ผลมันเกิด คือเรามาดับไฟ จนไฟมันดับ จนมันเย็น ผลมันเกิดจากการดับไฟก็คือไฟมันดับ ไฟดับแล้วก็มีความสุขและมันเย็นแล้ว แค่นี้แหละ หน้าที่ของนักปฏิบัติธรรมคือการดับไฟในใจเจ้าของ ถ้าเราไม่ศึกษาไม่มองไปในใจเจ้าของเราจะรู้ไหมนะว่า ไฟกำลังลุกไหม้ใจของเราอยู่ นี่แหละต้องจริงจัง ในการที่มาโฟกัส ใจของเจ้าของไว้เสมอ อย่าเพิ่งว่าเราดีแล้ว พอเราดีแล้วเนี่ยมันก็เหมือนน้ำเต็มแก้วนั่นแหละ มันไม่รับความรู้ไม่รับสิ่งคำแนะนำที่จะให้ไปแก้ไขเจ้าของมันไม่รับ มันผิดมันก็ผิดอยู่อย่างนั้นแหละ มันจะไม่เป็นถูกไปได้ ก็พอมันไม่รับคำชี้แนะเพื่อไปแก้ไขในสิ่งที่ผิด เราต้องเทน้ำออกจากแก้ว เหมือนไม่รู้อะไรเลยแล้วมาพิจารณา คำสอน ของพระพุทธเจ้า ที่ให้เราเห็น เหตุของทุกข์เห็นทุกข์ ทางดับทุกข์ เมื่อทุกข์มันดับไปแล้ว ผลที่สุดก็เป็นนิโรธ มันก็เท่านี้เอง วันนี้เดินไปเดินมา ก็มองชีวิตตัวเอง เราจะอยู่อย่างไม่มีเราไม่เป็นเรามันก็คิดขึ้นมา ถ้ามีเราหรือเป็นเรามันก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่มีเราไม่เป็นเราและทุกข์มันจะอยู่ตรงไหนก็เพราะมันไม่มีเรา ไอ้มันก็ผุดขึ้นมา อยู่อย่างไม่มีเราไม่เป็นเรา ก็ลองมาคิดดู แต่ที่มันทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมันมีเรามันเป็นเรา มันมีตัวตน ถ้าไม่มีตัวตนมันก็ไม่ทุกข์ เพราะนั้นตัวตนนั่นแหละต้องถูกทำลาย ถ้ามันยังอยู่ทุกข์มันก็ยังอยู่ ท่านจึงให้ทำลายอัตตาเสีย อันนี้ก็น่าคิดเราทั้งหลายเป็นนักปฏิบัติก็ลองไปพิจารณา ถ้าอะไรอะไรก็เพื่อเรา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 มันเป็นเรามันมีเรา แล้วทุกข์มันจะหมดไปได้อย่างไรในเมื่อ มันมีตัวที่จะรับทุกข์อยู่เป็นทุกข์อยู่ เนี่ยสิ่งที่จะต้องไปพิจารณา ใช้เป็นภาคปฏิบัติ รู้เพื่อไปปฏิบัติ เพื่อพิสูจน์ เพื่อความเข้าใจ เพื่อความรู้แจ้ง ค่อยๆให้จิตดวงนี้มันสว่างขึ้นด้วยความรู้แจ้ง ทางอื่นมันไม่มีหรอก ทางนี้ไม่ใช่ทางแห่งการคาดเดา มีแต่ลงมือปฏิบัติ ให้เห็นจริง เห็นเกิดดับจริงๆ เห็นความไม่เที่ยงจริงๆไม่สงสัย ย้ำเข้าไป ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปมันทุกวันนั่นแหละ แล้วจะเพลินกับงานวิเศษอันนี้ ดูไปแล้วก็เหมือนว่าเรานี่ได้รับเกียรติมากๆทุกคนในการปฏิบัติธรรม ได้ทำงานอันยิ่งใหญ่ในโลก แล้วว่าไม่มีงานอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่าการ พาตนออกจากทุกข์ งานที่พระบรมศาสดาซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลก ได้วางรากฐานเอาไว้ให้แล้วคนในโลกมันมีสักเท่าไหร่ ที่จะทำงานอันนี้ คิดดูมันก็น่าภูมิใจนะ เราได้ทำงาน ที่เลิศที่สุดในโลกที่ศาสดาเอกของโลกได้วางรากฐานเอาไว้ให้ ชี้ทางเอาไว้ให้ จะมาเป็นงานของวงตระกูลของเราก็ว่าได้ นี่ก็ฝากเอาไว้ให้เรา เอาไปพิจารณาให้เกิดความภาคภูมิใจและรักษา และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อผล คือออกจากทุกข์ได้โดยการทุกคน วันนี้หมดเวลาเลิกการ